แต่การันตีนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมซากเล่มสูญหายอะไรทั้งสิ้นแน่นอน อุ้ยหลังติดเบาะดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยมันก็ขับดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยใช้ได้เลยอ่ะ
แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึง100,000 sub ไปเลย
สวัสดีครับทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้พูดพอนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับรถ Mercedes Coupe คันนี้ ตัวนี้เป็น C180 นะ AMG Coupe ปี 2012 ตัวนี้เป็นรถนำเข้านะครับ ตัวนี้สวยมาก โอ้โห จัดทรงอะไรโคตรสวยเลย นะ ตัวนี้แบบ คือแม่งใช้ได้ทั้งภายนอกทั้งภายใน ทั้งล้อทั้ง detail ต่างๆของรถ หล่อมากแล้วคันนี้นะ ผ่อนเพียงแค่10,000กว่าบาทเท่านั้นเอง นะไม่มี 18,000 ไม่มี 19,000 ไม่มี 17,000นะครับ ผ่อนหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปว่าคันนี้โคตรสวยราคาโคตรดี เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับว่าคันนี้เป็นอย่างไร ตัวนี้นะครับเป็น C180 ไฟหน้าก็จะเป็นไฟ Intelligent Light System ในปีนั้นนะครับในปี 2012 ของ C-Class นะ นี่แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้านล่าง แล้วก็มีไฟ Daytime อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นไฟตรงแล้วเรียบร้อย นะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวนำเข้านะครับ กระจังหน้าเดิมหมดเลยนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นลิ้นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับของแบบ pure carbon เลย อันนี้ก็ใครขับก็ระวังนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้ต่ำมากนะครับ มันก็ไม่ได้ต่ำมากถือว่ายังได้อยู่นะ ด้านหน้าเนี่ยมี parking sensor มาให้ถึง 6 จุดด้วยกัน สวย ตัวนี้ก็แต่งเป็น C63 ด้วยนะครับ ก็จะเขียนว่า 6.3 AMG แบบนี้ อันนี้คือแต่งมานะ แต่ไม่ใช่ตัว 63 นะครับ แล้วคันนี้เนี่ยเป็นล้อ AMG หูอย่างหล่อเลยอะนะครับ นี่เป็นล้อ AMG อย่างหล่อเลย สีน่าจะเป็นสีเขาเรียกว่าสีอะไร สีเทาอะไรสักอย่างอะ เนี่ยนะ สวยเหมือนกันนะ แล้วตัวนี้เป็นยางฮันคุกทุกคน ให้ซีรีส์ยางมาอยู่ที่ 235 35 R19 นะครับR19 เดี๋ยวดูก่อนว่ายางนี่ปีอะไร แต่ว่าดอกยาง ยังนิ่มอยู่ยังเหลือเยอะอยู่น่าจะใหม่นะครับ น่าจะปีใหม่อยู่เลยนะ เว้ย ยางอ๋อยางปี 17อ่ะทำไมมันนิ่มจังเลยอ่ะ ดอกยางเหลือบานเลยทุกคนยางปี 17 นะ สวยว่ะ ด้านล่างนี่นะครับ จะมีลิ้น คาร์บอนมาให้ด้วยเรียบร้อยด้านล่างนะลิ้นแล้วก็ ไอตัว กระจกมองข้างเนี่ย คาร์บอนหมดเลย โหสวยมาก เหลี่ยมรถนี่คือแบบจัดทรงมาโคตรโคตรหล่อจริงๆ หล่อมากเลยนะ นี่ดูภายในดิ แผงประตูข้างนะครับ เนียนๆกริบๆเลย น็อตประตูไม่เคยขยับ นะน็อตประตูไม่ขยับเลยนะ โอ้โหยังสวยเลยอ่ะเดี๋ยวดูเมนอาร์คกันหน่อย นี่โอ้โหเมนอาร์คเรียงตัวสวยอยู่ครบเลยทุกคน กริปเลยอ่ะ เออสวยมากว่ะ หุยสวยจริง หูอยากได้อ่ะผ่อนไม่แพงด้วย ต้องจัดหน่อยไหม หูอยากได้จริงๆนะสวยมากมี ducktail ด้วยนะครับ เป็นตูดเป็ดนะ ducktail ตูดเป็ดเป็น pure carbon เหมือนเดิมนะครับไฟท้ายเป็น LED เต็มระบบนะและด้านล่างเนี่ยนะครับเป็น diffuser AMG นะเป็นคาร์บอนด้วย นี่เป็น pure carbon เหมือนกันนะครับโอ้โหหล่อเลยเป็นไง โอ้จัดทรงมาหล่อมากอะคันนี้ จัดทรงมาอย่างโดนอะ ด้านหลังเนี่ยไม่มีกล้องถอยนะครับทุกคนมีแต่ parking sensor มาด้านหลัง4จุด นะครับไม่มีกล้องถอย ก็ติดไว้ C63 AMG นะครับทำไว้เลยหล่อๆเท่ๆตัวนี้สามารถติดกล้องถอยได้นะครับไม่มีปัญหานะครับถ้าใครอยากติดก็ติดได้เลย ด้านหลังเนี่ยความที่พิเศษของรถคูเป้ C คูเป้ E คูเป้เนี่ยมันสามารถพับเบาะหลังได้ ดึงปุ๊บ แล้วก็ดัน ปั๊บนี่ พับเป็นแบบ 60-40 นะครับพื้นที่เก็บสัมภาระก็จะมีเยอะขึ้น ใครจะวางถุงกอล์ฟวางอะไรเนี่ยสบายเลย เห็นไหมแล้วพื้นที่ด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดเราไม่พับนะครับก็ราวๆประมาณ250 ลิตรนะได้อยู่ เปิดมาปุ๊บด้านล่างนี่ท้ายเดิมนะครับไม่มีโดนมาเห็นไหมท้ายเดิมเลยสวยๆเลยกริบๆเลย นี่ยางอะไหล่เดิมนะครับยางเดฟด้วยมีอุปกรณ์อะไรอยู่ครบ โอ้โหคันนี้แม่งจัดทรงมาโคตรหล่อเลยว่ะ มาดูด้านข้าง เติม 91 95 ได้หมดนะครับดูดินี่ยังไม่ขาดเลยปกติขาดหมดแล้ว เนี่ยไม่ขาดเลยยางเนี่ยนะครับปกติขาดหมดแล้ว พอมาดูมุมนี้นะทุกคนโหรถแม่งหล่อมากอะ ดูดิดูมุมนี้รถแม่งแบบใช่เลยอะ นี่เห็นไหมนี่ เราต้องดูมุมอย่างนี้โหดูดิ โคตรสวยเลยเป็นไง ให้ดูรอบคันหน่อยอีกทีป่ะโหอย่างหล่อ เป็นไง นี่ วนอีกรอบนึงเป็นไง สวยไหม สวยนะ จัดทรงมาดีนะ เห็นไหม โอ้โห ใช้ได้แล้วดูแบบกระจกเนี่ยด้านในเป็นสีดำ3บานหลัง80นะทุกคน3บานหน้า40คือแบบ โชว์คนนั่งโชว์คนขับอะ เอาคิดดีกว่าโชว์คนนั่งโชว์คนขับเลยนะโอ้โหอย่างเท่แต่กระจกมันไม่เป็น frameless นะครับผมก็ชอบนะ กระจกไม่ได้เป็น frameless ก็ถือว่า ผมว่าก็ดีนะไม่เป็น frameless ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนะครับตัวนี้มีแผ่นเพจเลขตัวถังอะไรอยู่นี่เลยใครอยากเช็คเลยนะครับ แผ่นเพจเลขตัวถังนะครับตัวนี้อยู่ครบเห็นไหม น็อตประตูไม่ขยับเลย อย่างสวย ยังไงแล้วดูเมนอาร์คดิ อยู่ครบเลยอ่ะ เนียนกิฟ นะโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงของคันนี้ดีกว่าทุกคนว่า จะเป็นยังไงครับป่ะ เอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงของคันนี้ดีกว่านะทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรป่ะ อ่ะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์1,800 ซีซีนะครับตัวนี้นะ ก็สภาพเครื่องยนต์เนี่ยทุกอย่างท่อเทอร์เนี่ยก็ยังเนียบอยู่เลย นะครับยังดีอยู่เลยดูน็อตฝากระโปรงน็อตกับฝากระโปรงนะครับตัวนี้เคยขยับมาเล็กน้อยนะทุกคนนี่ น็อตฝากระโปรงเคยขยับมาเล็กน้อยนะไม่เยอะเพราะว่า ตัวเนี้ยเคยขยับมาอยู่แล้วแหละเพราะเคยทำสีมาเพราะฉะนั้น ฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมหรือเปล่าฝากระโปรงเดิมครับจากโรงงานเลยเนี่ย เห็นปะฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า ฝาโปรงเดิม นะครับไม่มีการชนมาแน่นอนด้านหน้าก็ของเดิมหมดทุกอย่างเดิมหมดเลยกระจังหน้าก็กระจังหน้าเดิม นี่กระจังหน้าเดิมของเขาเลยนะครับน็อตแก้มข้างมีขยับมาเล็กน้อยนะครับนี่ถือว่าเป็น ปกติของรถ10 ปี นะครับแต่ว่าซุ้มตัวเบ้าโช้คเบ้าอะไรพวกนี้ของเดิมหมดนี่เดิมๆหมดเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย รถ10 ปีถือว่าก็ใช้ได้นะครับไม่ได้ว่าแบบแจ่มอะไรมากมายแต่ว่าแค่นี้ก็โอเคถือว่าเปรียบเทียบกับราคาด้วยเนี่ยโอ้โห แต่การันตีนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมซากเล่มสูญหายอะไรทั้งสิ้นแน่นอน ไปดู interior กันปะ อะไรครับทุกคนครับแล้วตอนนี้นะฮะ แป๊บนึงนะ อะไรครับทุกคนครับแล้วตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ใน interior ของ C180 Coupe คันนี้แล้วนะครับทุกคนก็ ภายใน interior เนี่ยก็ถือว่าตกแต่งได้ใหม่ก็คือสวยเลยนะพวงมาลัยนี่ก็เป็นพวงมาลัยใหม่นะครับเป็นคาร์บอน คาร์บอน Kevlar นะโคตรเท่เลยเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ต AMG นะครับ คาดแดงด้านล่างก็เขียน AMG สีแดงแบบนี้โคตรสวยเลย นะตัวนี้ก็จะมี paddle shift ด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ ตัวนี้นะครับก็วิ่ง 204,562 กิโลเมตร นี่ ประมาณนี้นะครับก็วิ่งปีละ 20,000 โลประมาณนี้นะครับไม่ได้มากแล้วไม่ได้น้อยครับวิ่งปกติ ทั่วไปนะครับแล้วดูดิ center command ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหุ้มคาร์บอนทั้งหมดเลยนะสวยงามมากๆนี่ตัวนี้เป็นเกียร์7 speed อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนี่ยตัวปรับด้วยทุกอย่างยังใช้ได้ดีหมดนะครับนี่ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยอะไรเลยนะใช้ได้เลยดีด้านในก็จะเป็นถาดวางของ AMG นะครับนี่แบบนี้ เห็นป่ะอันนี้ซื้อมาเสริมเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าด้านในเนี่ยมันก็จะมีพอร์ต USB 1 พอร์ตนะครับแล้วก็พอร์ต AUX อีก 1 จุด ด้านในนะครับนี่ หรือว่าถ้าเกิดใครแบบอยากใส่อันนี้วางไปก็วางได้นี่เห็นไหม ดูดิที่พักแขนเป็น soft touch ด้วยนะ หลังคาเป็นหลังคาดำนะครับหลังคาดำตัวนี้ก็ดูแลรักษาง่ายกระจกตัดแสงอัตโนมัติอันนี้แน่นอนนะครับ ตัวหน้าจอ จอ center เนี่ยนะครับก็เป็นจอขนาด 5 นิ้วนะครับไม่มีกล้องถอยนะจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้านบนตัวนี้สามารถไปติดกล้องถอยหรือว่าไปใส่จอ Android เพิ่มเติมได้ นะครับแล้วตัวเนี้ยนี่แดชบอร์ดนี่นะครับเป็น soft touch ทั้งหมดเลย นี่เป็น soft touch เนี่ยนะครับนี่ก็ soft นี่เขียนว่า AMG นี่ไงอันนี้น่าจะติดเพิ่มมาเองนะอันนี้น่าจะติดเพิ่มมาเองนะครับเบาะหนังก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคุณภาพนี่ก็ยังดีอยู่นะผมว่าไม่มีริ้วรอยอะไรที่มันแบบดูแบบโทรมๆมากนะเนี่ยเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับ ก็นั่งดีนะสปอร์ตดีว่ะ โอ้โหถ้าจับนี่แบบกำลังดีเลยนะ
ยาวเลย
ใช้ได้ใช้ได้คือแบบ ภายในโอเคเลยอ่ะนะ โหนี่ลดราคาไม่กี่แสนบาทเหลือราคาถูกลงแล้วเยอะเลยผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองน่าใช้มากๆอ่ะเดี๋ยวลองไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าจะเป็นไงครับ อะไรกันทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังนะครับของ C Coupe คันนี้ดีกว่าจริงๆแล้วต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคันนี้มันจัดทรงมาได้แบบหล่อมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมีผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยอาจจะขูดขูดหน่อยนะเวลาขึ้นสะพานแรงๆหรืออะไรพวกนี้จะขูดหน่อยนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นไงนี่เวลาเราพับเนี่ยเราพับจากตรงนี้นะครับแล้วก็ดันไปสุดปุ๊บ ใช่ไหม เข้าอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันจะดูลำบากหน่อยใช่ไหมทุกคนเราก็เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเอาหลังเข้าง่ายกว่า นี่ เอาหลังเข้ามันจะดูแลดูง่ายกว่าตัวนี้นี่ก็มีตัวเสริมมาด้วยเว้ยเอาไว้ใส่ของนะ นี่ด้านหน้า วางนี้ก็ได้อ่ะ ผมจะเข้ามาฝั่งนี้แต่แนะนำนะครับว่า นั่งฝั่งไหนก็ควรจะเข้าฝั่งนั้นนะไม่ควรข้ามมาแบบนี้นะครับเพราะตรงนี้ จะหักส่วนใหญ่เนี่ยตัวนี้หักกันเยอะมากๆแต่ตัวนี้ไม่หักนะอันนี้ยังดีอยู่นะครับดูดิม่านเมินการใช้งานเนี่ยยังปกติอยู่เลยมีที่วางแก้วน้ำมาให้2ที่นะครับอันนี้ทุกคนจะเห็นว่าเบาะตัวนี้เป็นเบาะที่ผมนั่งเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นปรับการใช้นั่งจริงหมดเลยเพราะฉะนั้น C Coupe กับ E Coupe นั่งได้ครับ การันตีเลยว่าผู้โดยสารตอนหลังนั่งได้แล้วไม่อึดอัดด้วย นั่งได้ดีเลยแหละอันนี้ชอบเลยนะเพราะว่า legroom เหลือเยอะเห็นปะผมชอบตรงช่วงเบาะเขาเนี่ยจะมีรอยเว้าตรงนี้เพื่อที่ เว้าเกี่ยวกับหัวเข่านะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะเว้ามาแบบนี้ นี่ แอร์มีแอร์หลังมาให้ด้วยเรียบร้อยนะครับด้านล่างก็ มีอะไรปะไม่มีอะไรแล้วนะครับตรงนี้ไม่มีอะไร โอ้โหแต่เบาะหลังโคตรใหม่เลยกริปเลยอะเบาะหลังใหม่กริปเลยทุกคนนะ นี่สวยมากเลยกระชับมาก ใหม่มากเลยว่ะ โหนั่งได้อะ headroom เนี่ยเหลือไหมมันก็พอดีนะทุกคนแต่ด้วยเราต้องรีวิวในแบบที่มันเป็นรถคูเป้นะครับไม่ได้รีวิวแบบที่มันเป็นรถซีดานหรือว่าเป็นรถ5ประตูแบบนั้นนะครับในคูเป้เนี่ยเหลือแค่นี้ถือว่าโอเคละใช้ได้ตัวนี้มีที่ห้อยของมาด้วยเล็กน้อย นั่งแค่นี้ก็พอดีแล้วนั่งสบายไปไหนมาไหนไกลๆก็ อาจจะอึดอัดนิดนึงแต่ว่าถ้าไปไหนมาไหนใกล้ๆถือว่าโอเคอยู่นะครับใครที่อยากได้รถสปอร์ตไว้ใช้งานสักคันหนึ่งแล้ว เป็นรถที่ใช้งานได้จริงและใช้งานได้ทุกวันเนี่ยตัวนี้ก็ไม่เลวและราคาเนี่ยโคตรโดนเดี๋ยวเราไป ลอง test คันนี้ด้วยทุกคนว่ามันจะขับขี่แล้วเป็นอย่างไรครับไป เอาละครับทุกคนครับแล้วตอนนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวเรามาลอง test C180 คันนี้ด้วยโอ้โห หลังติดเบาะดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยมันก็ขับดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยใช้ได้เลยอ่ะ โอ้ยมันขึ้นปุ๊บเลยอ่ะ แล้วตัวเลขมันดูโคตรยากเลยเพราะว่ามันเป็นไมล์นะครับ มันไม่ใช่กิโลเมตรนะ มันก็เลยดูแบบว่า แปลกๆอ่ะขับไป70อย่างเงี้ยแต่รถแม่งโคตรเร็วเลยแต่เราก็ต้องคำนวณนะครับว่า1ไมล์ เท่ากับกี่กิโลนะครับก็น่าจะ1ไมล์เท่ากับ 1.5 กิโลเมตรนะครับก็ประมาณนั้นก็คำนวณเอาแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าใครแบบ ไม่ชอบนะฮะ ดูลำบากกะความเร็วไม่ถูกนะครับตัวนี้มันสามารถปรับเป็นตัวไอ้นี่ได้ ไอ้ อะไรวะ ดิจิตอลได้ตอนนี้ผมปรับเป็นดิจิตอลแล้วก็จะอยู่ที่45 ไมล์เท่ากับ70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเนี่ยนะมันจะขึ้นในดิจิตอลแบบนี้ ว้าอุ้ยแต่ช่วงล่างเงียบสนิทเลย ก็มีกระด้างบ้างนะครับด้วยความที่มันเป็นรถคูเป้นะทุกคนตัวนี้โยกไปก็อุ้ยใช้ได้นะ อู้แต่แรงใช้ได้เครื่องยนต์เล็กนะแต่ว่าแรงใช้ได้เดี๋ยวเราไปดู ช่วงล่างของคันนี้ดีกว่าทุกคนว่าจะเป็นยังไงครับไป เอาละครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูช่วงล่างของ C180 คันนี้ดีกว่านะครับแต่ดูยางก่อนทำไมยางปีมัน17แต่ยางมันยังใหม่อยู่เลย ยางใหม่มากเลยเนี่ย หรือผมดูผิดวะ ใหม่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะดูดิดอกยางยังลึกอยู่เลยทุกคน ยางปี17จริงด้วย เนี่ยดูดิเห็นปะใหม่กิ๊บเลย อ่ะช่างมันนะครับโช้คดูโช้คกันก่อนโช้คกับแหลกกันโคลงนะครับด้านหลังเนี่ยก็ ยังดีอยู่นะแต่เหมือนกับยางหุ้มเพลาด้านหลังเนี่ยเริ่มแบบ อันนี้แล้วแต่ยังไม่แตกนะครับเห็นปะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับน่าจะเลอะๆมันซะมากกว่าด้วยซ้ำเนี่ยอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับรถก็ยังดีอยู่นะ โช้คก็ยังไม่เป็นไร ด้านล่าง ด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับ ยางหุ้มเพลา <coughs> นี่ยังดีอยู่เลย นี่แล้วก็โช้คหน้านะครับยังเนียบๆอยู่อ่ะ ก็โอเคนะขับก็โอเคนะแต่ด้วยราคาของคันนี้นี่หูเล้าใจมากอ่ะได้ทรงแบบรถแบบขนาดนี้นะ ราคาโคตรเล้าเลยอันนี้หลักการโค <coughs> แตกแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ นี่นะแตกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ ก็มีประมาณนี้นะ โช้คก็ยังดีอยู่ ไม่มีรอยรั่วรอยซึม มีแหลกกันโคลงอย่างเดียวนะครับ <coughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่ไป เอาละครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail ของ C180 Coupe ปี 2012 คันนี้ตัวนี้เป็นตัวนำเข้านะครับก็ในราคาป้ายแดงราวๆประมาณ2ล้านกว่าบาทนะตอนนั้นนะเพราะเป็น C180 นะครับตัวนี้เนี่ยผมขายเหลือเพียงแค่ 789,000 บาทเท่านั้นถือว่าขายถูกมากๆเลยนะแล้วตัวนี้ผ่อนได้เนี่ยก็ เอาเลทนี้ไว้ก่อนได้นะครับ7 2.79 2.99 และ 3.89 ตัวนี้ผ่อนอยู่ราวๆประมาณแค่ 16,000 บาทเท่านั้นเอง เฮ้ย ได้ C Coupe ปี 2012 แล้วจัดทรงหล่อๆเฟี้ยวๆแบบนี้แล้วผ่อนเพียงแค่ 16,000 บาทเท่านั้นเองมีรายได้เท่าไหร่มีรายได้เพียง 35,000 บาทก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วครับง่ายๆสบายๆเลยทุกคนคันนี้สวยมากแล้วผมบอกไว้ก่อนนะใคร เป็นพนักงานบริษัทสลิปคาร์บอนมีประกันสังคม เงินเดือน 35,000 บาทขึ้นไปรับรถภายใน 1 ชั่วโมงได้เลย นะผมการันตีเลยคันนี้รับรถภายใน 1 ชั่วโมงได้เลยสบายๆใครที่สนใจอยู่ก็เบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้ ID LINE อยู่ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันเหมือนเดิมเช่นเคยผมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับในกรณีที่จะต้องไปส่งต่างจังหวัดนะแล้วก็ ในกรุงเทพก็เหมือนกันส่งฟรีเหมือนกันนะครับภายใน 300 กิโลเมตรเนี่ยถ้าไม่เกินเนี่ยฟรีหมดแต่ถ้าเกินเนี่ยก็กิโลเมตรละ 25 บาท นะแล้วใครที่อยากจัดไฟแนนซ์อยู่ไกลนะครับไม่อยากมาดูรถแต่ว่ารู้ว่ารถสวยชอบถูกใจโอนเงินจองมา 10,000 บาทนะครับแล้วซื้อเงินสดก็โอนเงินมัดจำมา 50% สำหรับใครที่จะจัดไฟแนนซ์แล้วอยู่ต่างจังหวัดโอนเงินจองมาเรียบร้อยแล้วส่งสลิปให้ผมเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านหรือที่ทำงานคุณได้เลย ผลผ่านจะให้ผมสไลด์ไปส่งหรือจะมารับก็แล้วแต่ซื้อเงินสดก็เช่นเดียวกัน โอนเงินมัดจำมาจะมาดูรถ หรือจะให้ผมไปส่งก็ แล้วแต่สะดวกเลยเอาละ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.